สวัสดีครับวันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่เป็นเหรียญปี 09 นะก็จะสร้างทั้งหมด 3 แบบนะผมน่าจะเคยพูดไปแล้วจะมีเหรียญใหญ่นะครับที่เป็นกระไหลทองนะจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งเลยไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับเป็นเหรียญใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ แบบนั้นสร้างอยู่100เหรียญนะครับประมาณนะแล้วก็จะมี เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าเปลือยนะจะไม่ชุบนะนี่ชุบนะครับเห็นไหมจะลอก นะครับ เปลือยแล้วก็อันนี้นะครับบ๊วยสุดนะชุบนิกเกิลนะครับ ในองค์ที่สวยๆก็จะเงาๆนะครับสวยๆก็ 20,000 บวกลบนะสวยๆนะครับนะอันนี้หย่อนลงมาเยอะนะครับหายประมาณ 50% นะครับ ก็คือจะมีคราบเขียวนะครับเกาะพวกนี้นะคือสนิมกินแล้วนะครับปี 09 นะจะเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีปี 09 แบบนี้จะเป็นถ้ามีเลข 5 เฉยๆก็จะเป็นปี 11 นะครับหรือไม่มีเลยนะไม่บอกปีเลยก็จะเป็นปี 11 นะครับ นี่แบบนี้ จะมีติ่งตัวนี้นะครับ หูเจาะมีเจาะหลายแบบนะถ้าปิ้นแล้วพับทางซ้ายทางขวาแบบนี้นะแท้เลยนะ นี่นะมีพับตรงนี้ซ้ายมือแล้วก็ทางขวาเนี่ยขยื่นนิดนึงแบบนี้นะแท้เลยนะ ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับสวยๆ 20,000 บวกลบนะครับไม่สวยก็หย่อนลงมานะตามสภาพนะครับส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line @Guncm นะ @Guncm นะครับขอบคุณครับ